โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง มหาวิทยาลัย เป็นการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน มหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ของเรา รับผิดชอบจัดทำโครงการจำนวน ยี่สิบ ตำบล ทางเราได้รับผิดชอบในส่วนของตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีหัวหน้าโครงการคือ ดอกเตอร์มนทิรา กิจสัมพันธ์วงศ์ เนื่องด้วยพื้นที่ของตำบลสะเดา มีศักยภาพของพื้นที่ในด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมไปถึงศักยภาพทางภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่น ที่สามารถต่อยอดทางกิจกรรมและสร้างอาชีพได้อย่างหลากหลาย โดยทางเราได้แบ่งจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะดังกล่าว ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การส่งเสริมและพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว และยกระดับเศรษฐกิจและสังคม ในส่วนนี้ได้มีการเชิญผู้นำชุมชน และตัวแทนหมู่บ้าน มาประชุมเพื่อเสนอทรัพยากรในชุมชนแต่ละหมู่บ้าน เพื่อส่งเสริมและพัฒนาและต่อยอดเศรษฐกิจชุมชน และได้ลงพื้นที่สำรวจสถานที่ท่องเที่ยว รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ชุมชน ในพื้นที่ของตำบลสะเดา นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรม U ทู T Covid Week ลุกคลีนพื้นที่ เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชนอีกด้วย กิจกรรมที่ สอง การส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนของตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ การเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชน และมัคคุเทศก์ชุมชน เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยมีการประชาสัมพันธ์เพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยว เชิญชมแลนด์มาร์คใหม่ของตำบลสะเดา คือเสาหินบะซอลต์ภูเขาไฟบุรีรัมย์ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายภาพและเยี่ยมชมลักษณะของเสาหินบะซอลต์และที่จัดเป็นสถานที่สุดท้ายของเส้นทางการท่องเที่ยวนั้น เพราะนักท่องเที่ยวจะได้พบกับแสงสีทอง แสงสีทองที่เกิดจากแสงดวงอาทิตย์สาดส่องมายังแท่งหิน ทำให้มองเห็นเป็นแท่งสีทองสวยงาม และในช่วงประเพณีลอยกระทง ยังได้มีการจัดกิจกรรมลอยกระทง เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมที่ สาม การส่งเสริมพัฒนาน้ำพริกเพื่อสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และสร้างความเข้มแข็งสู่ชุมชนอย่างยั่งยืน โดยได้เชิญวิทยากร อาจารย์นฤทธิ์ วาดเขียน ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านอาหาร มาให้ความรู้ทั้งทางด้านการบรรยายและด้านการปฏิบัติจริง กิจกรรมที่ สี่ การเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน และพืชผลทางการเกษตร โดยมีการจัดทำคู่มือการขายให้แก่ชาวบ้าน โดยทางเราส่งเสริมและพัฒนาผลิตภัณฑ์ของแต่ละชุมชน เพื่อเพิ่มมูลค่าและส่งเสริมช่องทางการขายออนไลน์ เนื่องจากในปัจจุบันโลกอินเทอร์เน็ตมีอิทธิพลต่อผู้คนเป็นอย่างมาก ผู้คนส่วนใหญ่นิยมซื้อของออนไลน์กันมากขึ้น อีกทั้งมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ผู้คนระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น การออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้านอกบ้านเริ่มลดน้อยลง ทำให้การขายของในรูปแบบเดิมได้รับผลกระทบในด้านยอดขายที่ลดลง กิจกรรมที่ ห้า การลดต้นทุนผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างรายได้จากผลิตภัณฑ์ชุมชน และพืชผลทางการเกษตร โดยเป็นการคิดราคาต้นทุนจากวัตถุดิบที่นำมาใช้ในการผลิต ในการดำเนินการครั้งนี้ได้รับการมีส่วนร่วมจากทุกหมู่บ้านในตำบลสะเดา
โครงการ U2T ที่เข้ามาในชุมชนของเรานะคะ หนึ่งประโยชน์ที่ได้รับคือเด็กในชุมชนของเรานะคะ ที่จบใหม่แล้วยังไม่มีงานทำทำให้น้องมีมีงานทำนะคะ แล้วก็เด็กในชุมชนของเราจะรู้ได้ว่าปัญหาของชุมชนคืออะไรบ้าง จะได้แก้ปัญหาอย่างเต็มที่และเต็มกำลังนะคะ
แม่น่ะชื่อนางนารีพรหมวิหาร เป็นประธานกลุ่ม กล้วยเบรกแตกบ้านขวาวที่นี่โครงการนี้เข้ามานะ ประทับใจแม่มาก <laughs> ถ้ามีโครงการใหม่มาอีก แม่ก็สนับสนุนลูกหลาน อยากให้มีตลอดไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุทินจูกูลนะคะเอ่อเป็นประธานกลุ่มแม่บ้านน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หมู่สี่สะเดาอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้ความรู้ในการทั้งด้านทฤษฎีและด้านปฏิบัตินะคะเอ่อในสิ่งต่างๆ ในเรื่องของการเอ่อเอ่อผลิตสินค้าต้นทุน การขายสินค้าทุกอย่างนะคะ ดิฉันเอ่อจะรับความรู้ต่างๆ เหล่านี้นำไปปฏิบัติและมีสิ่งที่ดีๆ ที่อาจารย์และคณะทั้งทั้งทั้งหมดนะคะเอ่อในสิ่งต่างๆ ในเรื่องของการเอ่อเอ่อผลิตสินค้าต้นทุน การขายสินค้าทุกอย่างนะคะ ดิฉันเอ่อจะรับความรู้ต่างๆ เหล่านี้นำไปปฏิบัติและมีสิ่งที่ดีๆ ที่อาจารย์และคณะทั้งทั้งทั้งหมดนะคะ ให้ดิฉันจะนำความรู้ต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ